For those who challenge the world.
โอเคเราอยู่กับตอนที่สามให้เดือนสี่เดือนสามเดือนกับพวกเรา ไม่เคยธรรมดาพวกเรา
What the hell
นี่คือหนึ่งวิหลังจากที่ปิดคลิปแล้ว เร็วว่า
อย่าอย่าบอกความ
เรามารวมตัวกันกี่คนเนี่ย
อย่าบอกความหลัง
นับรอดนับรอดนับหนึ่งสองสามสี่สี่คนอีกสามคนปล่อยปล่อยเขาไป
สี่คนสี่คน
ไอ้มาสี่คน
ทำไมใช้ทอนแบบนี้พี่
เฮ้ยไปดิไป Nether กันเลยเปล่าถ้าไป Nether ไปได้
รู้สึกว่า
ถ้าไปได้ไปเลยครับ
รู้สึกว่าทีมเรานี่เลือดน้อยกันหมดเลยทุกคนเลยเนี่ย
ลงลงลึกหน่อยได้ไหมเพราะว่าเมื่อกี้เดินมานี่เห็นเห็นสองคนเลยเห็นนาริมิกับเอนเดอร์เลยมันรู้เลย
อ๋ออันนี้คือแค่มาปักอันนี้เฉย
ๆแค่นะเปล่า
อ๋อ
ได้ครับได้
เอาเอาเผื่อก็ได้
ลงไปเลยดีกว่า
ไม่เผื่อเฉย
โหทีมเราตอนนี้รู้สึกว่าจะน้อย
พี่
เออต้องคนเลือดน้อยต้องถือไว้ก่อนอ่ะ
พี่เอาอันนี้ไปแอปเปิลห้าลูก
แอปเปิลห้าลูก
โอเคงั้นก็ทำทำแอปเปิลได้อีกหลายอันเลยพี่มีทองเยอะเลย
windmill กินก่อนไหม windmill เลือดน่ากลัวจัง
เดี๋ยวผมค่อยกิน
เลือดเลือดน่ากลัวมาก
พี่วอฟพี่วอฟไปมาจากฐานที่ที่สร้างกันเมื่อกี้ไอ้ furnace โต๊ะ craft ทั้งหมดนั่นน่ะ
นี่ทางนี้
ทองเยอะ
จะวางทุกวันนี้
เอาเอาเอาย้ายมันลงมา
ที่ขุดแป๊บ
ใช่
season นี้เป็น season ที่เล่นเร็วมาก
ทุกวันนี้
แคนเอาถือไปเลยสองอัน
พยายามปักไฟให้สว่างนะ
ทางนี้นี่พี่ทางนี้
สามอัน
ใครมีไม้บ้างขอไม้หน่อย
อ๋อไม่ใช่
ไม้
มีไม้
สามสิบห้า
ไหนทางไหน
ไม้เยอะอยู่สามสิบ
ทางนั้นน่ะที่
ผมเก็บไม้ไว้นะ
ที่มีสะพานดินน่ะ
เออเหล็กเก็บไว้เยอะๆเลยนะครับ
ผสมดินเนี่ย
แอนวิวกัน
ต้องทำ
ตกลงเก็บมาเก็บมายัง
อ๋อ
หรือยังไง
ยังยัง
เฮ้ย
ผมได้เสียง
ออปติฟาย
Misawa Kyoiji โกอัพไปคีเปอร์
เอ้า
อ้าว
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 เลย
ตายแล้ว
ทีมแดงตายสองคนละสองคนละ
เราเราปล่อยให้เขาฆ่ากันไปแล้ว
โอ้ทีมแดงเหลืออะไร
ทีมเหลืองอ่ะทีมเหลืองตอนนี้น่ากลัวเพราะว่าเลือดเยอะมากแล้วทีมเรา
รู้สึกว่าจะได้ของเยอะด้วย
ระหว่างมาผมเจอคนที่ชื่อว่าขึ้นต้นในไอของทีมเหลืองนะฮะ
ไอไอ
ไอสตังค์นะ
ไอส
อ่าใช่ใช่
เอาพี่เดอร์เอานี้ไปกินก่อนดีกว่าพี่
ใครใครเดินตามมาหลุมพี่ระวังนะมันสามบล็อกอะตกมาจะเลือดลด
อ๋อเดี๋ยวนะ
ครับครับ
กินนี่กันนี่กัน
แคนกินแอปเปิลเลยก็ได้ลูกอันนึง
โอเค
เฮ้ยเสียง
โอเคเพิ่มเพิ่ม
นี่พี่ก็จะรีบไปต้องต้องรีบ
โอเค
ดูจะไปยังไงวะเนี่ยทางนั้น
เล่น game ระยะเร็ว
โอเคชินอนเจอ diamond ทีมแดงเจอ diamond อีกแล้ว
ทีมแดงเจอ diamond
เอ่อ
อุ้ยทีมแดงเลือดลดใครอะ
เกลอยู่ข้างบน
Mooza Studio
เลื่อนเพิ่มหรือเลื่อนลดครับพี่
เพิ่มเหรอ
ถอยอยู่ถอยอยู่
ไม่มี
เรียบร้อย
ต่อทางต่อทาง
มีใครจะเอาอาหารไหมฝั่งฝั่งนี้
เดี๋ยวผมทำอาหารดูก่อนดีกว่า
ที่เจอทองแล้ว
มีมีอาหารโอเคคุณเลยครับผมมีอาหารเยอะมากเลยตอนนี้
ทองนี่เป็นมากอ่ะ
ก็มีเยอะมากแต่ผมยังไม่เผา
โอเค
ไปกินชาบูเลย
เอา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 โคไปเอาโคไปเอาโคไป
โอ้ย creeper
พี่แซมเอาอาหารไป
ใครบอกไปกินชาบูแล้วเอาใครใครตกมาไม่มีนะไม่มีนะ
ฮะ
creeper
ตกอุ้ยเกือบตก
โต๊ะค้าไฟแนนซ์ที่ขุดมาเมื่อกี้
creeper
อ่าพี่เอาไปครึ่ง stack
อันไหนอะ
ไม่ใช่ครึ่ง stack ครึ่ง stack ที่ผมมี
ตรงนี้ก็ตกเนี่ย
อ๋อคิวแต่พี่พี่มีอันดิบๆอยู่มันก็เลยทับอยู่เดี๋ยวออกก่อนทิ้งโยนทิ้งเลย
ตีเลย
ดูมันจ้องหน้าแบบว่าจะฆ่ามึง
เจอเจออะไรอ่ะเจออะไรเจออะไร
เจอ
เจอ
creeper
creeper
เป็นปัญหาหลัก
พี่เดินไปตีเดินไปตีเอาอย่าอย่าต่อบล็อกอย่าต่อบล็อกตีเอาดีกว่าแต่ระวังตกนะพี่อันตรายมากการตก
โอเค
diamond เยอะจังวะ
ถ้าเป็น
ตกนี่
ถ้าเป็น Minecraft ธรรมดานี่ป่านนี้เราก็แบบว่า เดินเข้าไป
ทองทองทองเยอะมาก
ตอนนี้
ทองในตัวมีหกก้อนนะเนี่ย
เราเราควรจะเผาทองแล้วก็ทำแอลแต่ครับ
โอเคเดี๋ยวพี่เอาทองไปเผาแล้วกันเนาะ
เนี่ยทองอยู่ในตัว
พวกของเราอยู่ไหน
เอาเอามาให้เอามาให้ผมเผาให้ก็ได้ไหม
พี่วอฟเอาโต๊ะค้ากับไฟแนนซ์มา
ผมเอาขึ้นไปเผาให้ก็ได้
โต๊ะค้าพี่ไม่ใช่เราจะย้ายมาอยู่ข้างล่างข้างบนนั้นเสี่ยงเกินไป
นี่นี่นี่
กระจาย
เราต้องการที่ขุด iron
มีใครเจอ lapis ไหมอ่ะ
เออผมเจอพี่
lapis ยังไม่เห็นเลย
โอ้โห
นี่ไว้ enchant ใช่ไหม
ครับผม
ใช่ใช่พี่
โอเคหมูซ่าโอ้โห
ส่วนเหล็กตอนนี้เดี๋ยวผมทำ anvil เลยแล้วกันเราจะได้
หมูซ่าเลือดเหลือสามหัวใจแสดงว่าโดนลาวาไม่ก็ something
ไม่เจอไม่ใช่
โอ้ยตกใจหมดเลย
เจออะไรนะ
เจอ coal รู้สึกดีใจเพราะนานๆจะเจอที
โอ้ยซอมบี้จิ๋ว
เฮ้ย
เฮ้ยซอมบี้จิ๋ว
ซอมบี้จิ๋วนี่อันตรายสุดแล้ว
โอ้วิ่งโคตรเร็วอ่ะ
โอเค
สำคัญกว่า
ได้แครอทก็ได้เลยตอนนี้เอ้ยทำยาฮิวได้นี่หว่า
เฮ้ยได้เก็บไว้เก็บไว้อย่ากินนะอย่ากินนะอย่ากินนะ
ทำไมอ่ะ
ลดลด
มันทำยาฮิวได้พี่
ยาฮิวใช้อะไรทำอ่ะ
เฮ้ย skele ตรงโน้นนะอ๋อ skele อยู่ตรงโน้นนะมาเดินมาแล้วมาเดินมาแล้ว
วิ่ง hardcore เวียพุงฟิง
วินวอลสโตนวอล
วอลเลยเฮ้ยผมว่าเดี๋ยวเราขึ้นเตรียมขึ้นไปหาแอปเปิลกันบ้างไหมพี่
แอปเปิลไหนมีคนบอกว่ามีเยอะแล้วไม่ใช่
เราเราเราฝั่งเรา
แคนแคนมีเต็มเลย
ใช่อยู่ที่พี่นก
เรามีแต่ทองกัน
พี่นกทำแอปเปิลทองได้เพิ่มแล้วด้านบนอ่ะ
ได้ได้
ตอนนี้ผมอยู่ bedrock แล้วอ่ะ
เออแคนแคนมีขี้ขุดเหล็กเปล่า
มีครับ
ลงกลับไปฝั่งนี้ลงกลับไปฝั่งนู้นอ่ะแล้วหามันจะมีหลุมนึงที่มี coal เยอะมาก
ตอนนี้มี
so much
ตอนนี้พวกเราเป็นสามกับสี่นะตอนนี้
อันนี้เราเรามีโอกาสที่ใจนี่ไหม
ทีม B อะไรอย่างเงี้ย
ทีม
มัน space ไกลเกินอ่ะ
ทีม B นะ
space กันไกลมาก
ตืดตืด
เนี่ยพี่ตรงนี้เป็นลาวาพี่
เออวางไว้ตรงนั้นแหละลาวาเอาไว้ตรงนั้น
ลาวาเลยเหรอ
โดดเลย
เดี๋ยวใครใครใครเจอลาวา
เนี่ยเราอะ
เออเจอลาวา
ไม่นับตรงนี้ไม่นับนี่คือลาวาสร้างสร้างเองไม่นับ
โอ้ไฟไฟมืดมืดมืด
โอ้โอ้เยอะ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 
เราต้องใช้ที่ pickaxe diamond นี่
เรามีโอกาสที่จะขุดขุดไปเจอคนอื่นข้างล่างเลย
มีมีครับมีถ้าเกิดเขา
ถ้าเจออย่างนั้นนี่ฮาเลย
มันไม่
เฮ้ยเห็นชื่อคนเปล่าใช่ป่ะโอ้ไม่ใช่ตกใจ
ชิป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 เลย
กด shift เลยนะไม่ใช่ไม่ใช่ shift ไม่ใช่ shift นะนะ
แล้วแซมอยู่แซมอยู่กับใครอ่ะ
แซมอยู่กับพี่แซมอยู่กับพวกผม
อยู่กับแคนแล้วก็น้องฮู
เขาทีมเราเราทีมบวก
นี่มันทีม A ทีม
เฮ้ยเจอ diamond อีกอันแล้ว
สุดยอด
มันน่าจะมีกระจายมีรอบรอบๆด้วยนะ
โอ้โห creeper oh my god
อ๋อ
หลบหลบหลบ
เดี๋ยวเจอลาวาใช่ไหม
โอ้
ตกกระจายเครื่องบึ้มแล้วมาตินวอลเกอร์ตาย
เฮ้ยมาตินเอ็น enchant เหรอเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราเราจะเสียเปรียบไปนะพี่
เราเราก็ทำได้ป่ะว่าเรามีมีหนังสือ
เราไม่มี obsidian
ผมไม่ใช่คือผมมีหนังแต่ผมไม่มีไผ่ไผ่มีอยู่ข้างบนที่เราลงมาเมื่อกี้ผม
มี sugar cane อยู่สามอันอ่ะ
เออน่ะก็ทำแล้วก็มีหนังหนังมีหนังวัวอันหนึ่งเอาทำหนังสือได้เอาวะ
หนังวัวหนังหนังวัวมีแปดอัน
ผมมี
เฮ้ยผมมีหนังวัวสิบสองอันจัดมาเลยจัด
ทำหนังสือได้เลยแล้วก็เอาแต่ไม่มีลาวาไม่มีอะไรวะไอ้
มาทำได้
obsidian
วาอย่างเงี้ยพี่
obsidian
พี่
ใช้ obsidian
มีลาวาแต่เราต้องเราต้องการน้ำไงเฮ้ยเออครับถังครับถังครับ
ถังเราขึ้นไปตักอ่ะ
เราเตรียมทำแล้ว
พี่ครับถังแล้วลงมาตรงถ้ำที่ผมที่ผมขุดมา
เจอลาวาตรงนี้
ได้ได้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
แล้วผมกำลังขุดเหล็กประมาณสามสิบกว่าก้อนอยู่มันเยอะมาก
เพิ่งรู้ตัวว่าขุดไปลึกขนาดนี้เลยเหรอ
เราจะเอาเหล็กไปทำอะไร
เนี่ยหนึ่งสองสามสี่มันประมาณสี่ stack ได้
พี่พี่จะมีอะไรบ้างอะแรกตอนนี้
พี่นก
มี diamond เจ็ดอันเอาไปทำที่ขุดได้อะ
เออไปหนึ่งพี่นกพี่นก
ที่ขุดที่ขุดสามเท่ากับต้องเก็บไว้ห้าที่เหลือเอาไปทำอะไรก็ได้
แคนเงียบก่อนแป๊บนึง
แป๊บนึงแป๊บนึงฮะฮะ
พี่นกอยู่ตำแหน่งอะไรพี่ตอนนี้
พี่อยู่ลบสามหกหกห้าสี่แล้วก็สี่ห้าสาม
ลบสามหกหกห้าสี่งั้นเราไปเจอกันที่สองเอ่อศูนย์กับสองร้อยห้าสิบแล้วกันพี่
ศูนย์สองร้อยห้าสิบได้เดี๋ยวไว้ไว้ไว้ค่อยเจอกันตอนนี้ขอตักลาวาก่อน
ไว้
ตรงไหนนะแคนไว้ตรงไหน
มีมี
มา
ลาวาอยู่ไหน
ให้ผมไปเอาใช่ไหม
อืม
นกมีนี่ว่ามี iron ป่ะขอหนึ่ง
ผมมีสองอันเอาไปเลย
โอเค thank you thank you จะเอาทำที่ขุด
ที่มาเอา iron ตรงนี้ก็ได้นะผมมีประมาณสามสิบกว่าก้อนขุดได้ตามสบาย
แล้วตรงนี้โอ้โหทางโคตรลึกอ่ะตรงนี้ที่แคนลงใช่ไหมเนี่ย
underground แบบว่า
นิด
เออไม่ใช่ต้องทางนี้พี่
อ๋อนี่เหรอ
เฮ้ยเจอจะบอกเรา
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยพี่เราลงไป
แคนมานี่แคนมาแคนมา
ลงไปทางนั้น
อาร์มอาร์มทำอะไรกันดี
ไปกับผมก็ได้พี่
ไป
เราไม่รู้จะทำอะไรดี
ไม่รู้จะทำอะไรดีหน้า
เพชรหน่อยครับ
เออข้างล่างมีน้ำไหมพี่อาร์มที่พวกที่ลงไปข้างล่างครับผม
โอ้โหฝุ่นหลอกไอเวนเอ้ย
มีน้ำอยู่ใช่ป่ะเดี๋ยวผมจะได้เอาไข่ลงไปข้างล่างกัน
ฮะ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 
ขอเพชรกับเอ่อขอเพชรสองก้อนกับหนังสือเลย
เพชรมีก้อนเดียวอ่ะ
เฮ้ยเพชรผมมีสองก้อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำลงไปให้เดี๋ยว
เอามาเอามา
หนังสือผมก็คราฟได้แล้วเดี๋ยวผมลงไปแป๊บนึง
เราจะได้ enchant กันแล้ว
เอ็น
ตอนนี้
เชด
ขุดโคเพิ่มเวลกันรอเลย
ขุดละ redstone ดีกว่าพี่ของขยะที่มีประโยชน์สูงสุดในการเอามา
แต่พอดีเรายังเรายังไม่เจอขยะเลย
ผมเจอบานเลยตอนอยู่กับพี่วอฟ
เออเจอบาน
ขุด มาด้วยขุดมาด้วยขุดมาด้วย
ตอนนี้มีอยู่โอ้โหมีน้อยมากผมขุดมานิดเดียวผมขุดมา
โอเคมาละ
เฮ้ยไม้ไม้ไม่รู้ไม่มีพอป่ะนะ
พี่แซมระวังลาวานะ
ไหนลาวา
ตรงนั้นเลยอ่ะด้านหน้าเป็นลาวา
โหลาวาเยอะมาก
เนี่ยไปด้วยสิ
ด้านซ้ายก็เยอะไม่แพ้กันนะพี่
ลงมาทางไหนกัน
ลงตรงไหนเอ่ยจำไม่ได้
I can see you เฮ้ยเดินผ่านโคกันมาเนี่ย
นั่นแหละ
and his name is
จอห์นซีนา
นี่
ตืดตืดตืด
เดี๋ยวมันเริ่มหลายอันปนกันแล้วเนี่ย
จอห์นซีนา mash up
เอิมครับฮัลโหลขอเพชรสองก้อนกับหนังสือหน่อยจะทำโต๊ะชามแล้ว
มาแล้วมาแล้วพี่เอนเดอร์ผม
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เปล่าเจอ
พี่เอนเดอร์ผมโยนมาให้ผมเลยเดี๋ยวผม craft ให้เลย
enchant อีกแล้วเหรอสองทีมมี enchant กันหมดแล้วเหลือทีมเรา
เขาเขาไม่ใช่ว่าเขาทีมเดียวกันหรือเปล่า
เมื่อกี้เหลืองมาตินอ่ะ
คนละทีม
อ๋อ
อุ้ย
นี่ไงมาติน
เจอถ้ำพี่
เฮ้ยดีดีเลย
เจอถ้ำ
เฮ้ยระวังสเกลนะ
ถ้ำมองใช่โทษ
ย้ายไปถ้ำเลยไหม
ไหนอ่ะ
โอเค
เจอถ้ำเหรอ
นี่เลยพี่
สเกล
เรียบร้อย
ลองพี่
ปลาของ
แต่ลึกเปล่าไม่รู้นะ
ลึกเกาะเลยนะ
ไม่ลึกมึงเพียงนี้เองไม่มีเลย
เฮ้ย creeper
ไหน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 
ก็มี
พี่ลงมาก่อนพี่ลงมาก่อน
ไม่ใช่ทีมเราพี่ใจเย็น
ตกกระจายหมด
ตกใจ
นี่ไงเจอแล้ว
เฮ้ย
จะระเบิดแล้ว
diamond ตีสองทีตายพี่
ฮะ
กำลัง
ก็มี
diamond diamond ตีสองทีตายเลย
พี่เอนเดอร์พี่เอนเดอร์ระวังด้วยระวังด้วย
โหเจอมันเป็นแบบ
ต้องมี lapis
เป็นถ้ำที่ลึกมาก
อ๋อ lapis ผมมีอยู่
อุ้ยทอง
ทองทองเพียบตัวนี้ก็มี
ทองทองโอ้แทง
ทองแมทเนี่ย
ทองเป็นก้อน
วันนี้เราได้เป็นเกย์กันแน่
เจอ lapis แล้วเจอ lapis แล้วอุ้ยแล้วมีไฟเอาไม่ใช่เป็นลาวาตกใจถ้าไฟคนนี่คือจบเลยเนี่ย
ใช่พี่ตก
อู้ diamond เพียบเลย diamond มีลาวา diamond อ่ะ
diamond นี่มัน
โอ้โห redstone เต็มเลย
เจอ
มา
เจอคนกับเจอลาวาเอาเจออะไรดี
เฮ้ยขอ
เจอลาวา
ลาวาดีกว่า
เฮ้ยไปเอาพี่ไปเอาพี่เอาพี่นกลงมามามาด้วยก่อนไหม
เออนกนกตามมาเลยก็ได้นะมันมี
ผมขุดโคอยู่อะตรงนี้เยอะมากเลยอะ
อยู่
ตรงนี้มี
ขอโลภมากล่ามหายก่อน
พี่อยากจะเดินไปตรงโน้นมากตรง diamond น่ะมันไปไม่ได้มัน
ทำไม
มีเพียบเลยเนี่ย
มันแบน
ลาวาเพียบเลย
พี่ฝากไว้ก่อนเลย
โ
โ
อเค
เฮ้ย
โอเคนี่ไง diamond ไม้หมดเลย
เฮ้ย พี่เอาไม้มาให้ด้วยดิ
เจอหลุมข้างล่างใช้ want to explore บ้าง
ได้ชุดแล้ว
โอ้ diamond อีกแล้วเจอ diamond อีกแล้ว
ดี
เหลือบ้างไหม
ดีเลยพี่
โอ้เยอะ
diamond ตอนนี้มีอยู่ในตัวสี่
มี creeper อยู่ข้างล่าง
ผมขอทำดาบเลยได้ป่ะ
เราทำทำชุด diamond แล้วก็
ขึ้นมาเจอขึ้นมาเจอจุดรวมพลแล้วขึ้นมาเจอจุดรวมพลที่เดิมอ่ะที่มี
โอเคเดี๋ยวกำลังไป
furnace สามมี crafting table อ่ะ
โอ้
พี่กับขุด diamond แป๊บต้องเอ็นต้องรีบ enchant เดี๋ยวไม่สู้เขาไม่ได้
ยังมีแค่ดาบเหล็กอยู่เลย
enchant หรือเราไปรวมกับฝั่งนู้นก็ได้
โอเคเดี๋ยวต้อง
มีรา
ต้องมีชุด diamond กันทุกคนอ่ะจะได้สบาย
สบายสบาย
โอ้
บอกทีมไงทีมฟ้าทีมแห่งเพชร
แล้วคนอื่นเขามี enchant กันเราแล้วไงกูมี diamond
diamond มี
กูมีแต่ diamond
ตอนนี้โคตรโหดอ่ะแคนแม่งไหนอ่ะ
เคนเคน
เนี่ยทางนี้
หัวหัวเซิร์ฟหลุด
ทางเก่าอย่างนี้
ทางนี้ปะ
อ้าว
เฮ้ยหลังพี่ระวัง
ไหนอ่ะ
เออไอ้ไม่ใช่ creeper
โคตรมีล้นอ่ะตอนนี้
เฮ้ยเจอเพชรเว้ยเจอเพชร
ไม่ใช่ทางนี้เหรอทางไหนอ่ะ
ใช่พี่ด้านบน
เราเราเราจะรู้ได้ไงว่า enchant ไหนมันได้อะไรบ้าง
เออมัน
มันต้องเดาอ่ะ
มัน
ชี้ได้เหรอ
มันมีให้ดู
อุ้ยโอ้ยกลับก่อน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 
มันขึ้นว่า unbreaking อย่างเดียวเลย
วินเจอเจอเพชรวิน
เอ้ยจริงเลยพี่
พี่ตีเลย
โอเค
เดี๋ยวนะอยู่ไหนทางไหนวะ
โอ้กำ
ระวังระวังด้านบนเป็นเดี๋ยวผมฝังไว้ก่อนก็ได้มา
อยู่ตรงไหนกันเนี่ยเราพยายามจะเดินเดินเราเดินไปทุกทางเราก็ไม่เจอทางที่นายไป
เราต้องขุดทองให้ได้มาก
อ่าพี่นกเห็นชื่อผมปะ
อืมยัง
ก็ไม่
เห็นแล้ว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 
จะปลูกต้นไม้เนี่ยจะปลูกต้นไม้ตรง
ปลูกต้นไม้ใต้ดินโคตรโหด
เดี๋ยวทางขึ้นผมหาไม่เจอแล้วพี่เอาไม้มาด้วยป่ะ
เห็นแล้ว ไม่รู้ว่ากำลังเอาเอามาเอามาสามเอ็ดอัน
ทองคนนึงนะขอ
ตรงนี้ตรงนี้มันมี
แป๊บนึงแป๊บนึงขอขุดก่อนขุดก่อน
ฮะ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 
ตรงนี้
กว่าเราจะหาเอาไม่เจอแล้วก็หากันจนเจอ
เอา
โอ้
หา
สายให้มันเข้าเป็นเพลงหน่อย
เจอแล้วเหรอ
อะไรเจออะไร
ไอ้นกมาแล้วยัง
ไม่ใช่เจอพวกนี้พวกเราฝั่งฝั่งหมายถึงฝั่งข้าพเจ้า
อ๋อฝั่งข้าพเจ้า
แอปเปิลเท่ากับไอโฟน
เล่นอะไรกัน
ประตู เนเธอร์นี่ใช้เขียนนะ
ทองก่อน
ใช้สิบอันพี่ใช้สิบอัน
แป๊บนึงนะขอแป๊บนึงนะขอขุด
สามแล้ว
ลบมาละ
มา incoming creeper
เฮ้ย
incoming พี่วอฟข้างหลัง
อุ้ยเกือบ
ข้างหลัง ข้างหลังข้างหลัง
มาแล้วเกือบแล้วข้าพเจ้า
creeper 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 มา creeper มา
Ender creeper Ender creeper
Ender creeper
ข้างหลัง creeper
ผมอีก
ข้างหลัง creeper ตีมัน
มีทั้ง Enderman และ creeper
โอ้โหโอ้
เออ
วันนี้ไม่
แคนแคนจะเอาไม้ใช่ป่ะ
สภาพนี่ยิ่งกว่ากู้ระเบิดได้
แคนมานี่แคนมานี่
ยิ่งกว่า nobody explode เฮ้ยเรามี ที เอ็น ที
Nobody nobody but
จู
ตอนนี้หิวข้าวมากเลย
เราสร้างโต๊ะ
เอ๊ะเดี๋ยวนะไอ้ที่วางไม้กั้นนี่คือไอ้ที่วางบล็อกกั้นนี่คืออะไรแคน
คือตอนนั้นไม่มีทอนพี่
อ๋อ
แล้วก็ยังไม่อยากจะไป
อุ้ยอุ้ยเกือบ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
บ่อลาวาอยู่ข้างล่าง
ผมปิดทางแล้วนะพี่
โอ้โห
กระโดดลงไปเลย
โชคดีอ่ะ
กระโดดลงไปเลย
โชคดีที่ไม่ได้ยืนบนบล็อกนั้นน่ะไม่งั้นตายห่า
ไอ้ไอ้เรื่องตกตายนี่ตั้งแต่ตั้งแต่
พกถังน้ำก็
คลาสแล้วนะเนาะ
เออ
เฮ้ยขอให้ทุกคนพกถังน้ำ
ครับนะ
เออนึกออกแล้ว
โอเคพี่มีทองสามสิบสองอันอะ
โอ้ยพี่พี่ระวังระวัง
มีเจ็ด
โอ้โหโอ้ยผลักมาเกือบโดนหน้า
ทำแอปเปิลทองได้สี่อันเนาะแปดสี่สามสองเนี่ย
เรายังไม่มีดาบ
แอปเปิลทองนะเราไม่มีแอปเปิลกัน
หรือว่าเราจะทำ Notch apple กันดีพี่ item โอ พี
เออ
แอปเปิลคืออะไรอ่ะ
น่าสนใจ
มันจะ craft ได้อยู่เลยนี่นะ
ถ้าได้ทำอ่ะ
ได้
แอปเปิลเหนือ Notch apple
เสียง creeper นี่
อยู่ข้างบนพี่อยู่ข้างบนผมเนี่ยผมมาตี
ไปทำ Notch apple ดีกว่าไหมพี่
ใครมีน้ำไหมอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
ฝั่งลบฝั่ง
ระวังตูม
วอสองมีน้ำไหม
มีอะไร
จ
แต่ว่า Notch apple มันจะใช้ทอง
วอสอง
แปดสิบกว่าอัน
สองเรียกว่าสามว่าสามเรียกว่าสี่
ทองแปดสิบอันโอ้โห
เราเราก็ต้องหาทองบ้างแล้วแหละผมขุดเหล็กอยู่ใกล้ๆใกล้ๆผมว่าเรา
รวมพลดีกว่า
ผมว่าเราขึ้นกลับไปข้างบนไหมแล้วก็เอา
เฮ้ยทองพี่
อาหาร
ตกใจหมด
เก็บ Notch apple
เพราะว่าเรา
เตรียมผมขนาดนั้นใช่เหรอ
อุ้ยทองตกใจ
อุ้ยทอง
ผมว่าเสียงเขาก็
โอเคเคซอฟเน็ตกลับมาแล้ว
เหลือสองดวงอ่ะ
เนี่ยตรงนี้มีลาวาใครใครใคร
เคนเซาก็มาละ
ใครใครโดดเข้าไป
ไม่ใช่ใครใครมีน้ำไหม
หน่วยกล้าตายอ้าวไฟดับ
โอ้โหลาวา
ไฟดับไฟดับไฟดับ
พี่นกนกระวังนะข้างบนเป็นลาวานะตรงเนี้ย
โอเคครับ
เนี่ยตรงตรงไอ้ที่มันเป็นเนี่ย
เนี่ยตรงนั้นมีลาวาใช่ไหมตรงนี้ก็มีอันนึง
ใครคือกิมคิมเมอร์วะ
คือลาวาเยอะมากเราต้องใช้เนี่ย
น่าจะน้องน่าจะน้องเห็น
น้องเคน
อ๋อ
เฮ้ย
ตรงนี้คืออะไรเนี่ยคือไม่มีแสง
ทางต้องห้ามมั้ง
ไม่คือผมแค่ปิดไว้เฉย
อ๋อ
ยังไม่ได้ไปสำรวจนั่นเอง
เดินเดินเดินดีๆนะพี่
อ่ะมันก็วนกลับมาตรงนี้
คือเหล็กเหล็กมันเดือไม้เออลืม
เราทำที่ตักน้ำมันขึ้นไปตักน้ำดีไหม
ผมว่าผมมีที่ตักอยู่ให้ให้แคนไปแล้วอ่ะ
มีอยู่นี่
เรื่องนี้อย่างนี้ถ้าเราเราแบ่งเป็นสองทีมใหญ่ๆตอนนี้ทีมเรา
ใช่
ถ้าถ้าสมมติทำ Ender ไอ้ทำอะไรวะประตูนรกไปแล้วไปเจอ
เฮ้ยหมูซ่าหมูซ่าหมูซ่า
ตัว Nether สำเร็จแล้วนะ
อ้าวคิว
อ้าว
อ้าวเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
มามา
ไหนเกิดอะไรอ่ะ
คิว
ส่งผิดไงส่งผิด
ทำไม
เอาหมูซ่าบอกบอกไอ้นี่
หมูซ่าบอก
บอกพิกัด
บอกพิกัด
เฮ้ยเดี๋ยวระวังก่อนคือตอนนี้กำลังคิดอยู่อย่างหนึ่งคือเขาอาจจะวางกับดักไว้แล้วให้เราไป
อ๋อ
พอดีเราไม่โง่ขนาดนั้น
สี่แปดห้าสี่แปดห้านี่คือไกลจากเรามากสบายเลยยังไงก็ไม่เจอ
แปด
พอดีเราไม่โง่ขนาดนั้นแต่โง่กว่านั้น
เฮ้ยประเด็นนะพี่พี่ครับผมมีข่าวจะมาบอกครับว่า
ครับครับ
ตอนนี้เรามีทองสอง stack เศษ
พี่ลองทำไอ้นี่ไอ้ลองทำไอ้
Notch apple ไหม
แล้ว
แอปเปิลเลยกิน
คือถ้าเกิดใครกิน Notch apple ไปอ่ะมันจะ โอ พี แบบ โอ พี แบบ
ถ้ากินนี่คือโหดเลย
fuck
คือ
งั้นต้องให้คนที่ พี วี พี แบบเก่งๆมากๆอ่ะที่ไม่ใช่กูอ่ะ
ถ้าเกิดกินเหมือนจะไม่ตายเลยพี่เหมือนจะเป็น
พี่วอฟไงพี่วอฟ พี วี พี ได้
พี่พีโหด
โอเค
พี่แซมได้ไหม
ผม
ข่าวพี่วอฟ
พี่แซม
ถ้าดูจากโกรัชตอนนั้นพี่พี่พี่แซมน่าจะได้อยู่นะโกโกรัชตอนนี้นี่เรื่องบวกอาจจะไม่ค่อยได้แต่ว่าพี่แย่งทองผมไปนี่ได้โหดมากเลยโอ้
จบ
นะครับผม
โอ้ my god เจอกันที่ The Force Awakens นะฮะภาคต่อไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว